สวัสดีตัวฉันในอนาคตสบายดีไหมเป็นไงบ้าง ตอนนี้มีแฟนหรือยังหรอ แล้ว กับพี่นิวนี่ได้คบไหมอะ แล้วพ่อแม่เป็นไงบ้างอะ เขายังทำงานอยู่ไหม หรือว่าเธอทำงานเลี้ยงพ่อแม่ได้แล้ว ก็คงได้แล้วสิเนอะเธอทำงานมีเงินนี่นาถามอะไรแปลก
ขอโทษนะ ตัวฉันในอดีต
ๆไหนชีวิตช่วงนี้แกเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็เรื่อยๆอ่ะ แล้วตอนนี้ก็จะมีแผนว่าเราจะทำพวกธุรกิจด้วยอืม
ทำงานประจำแล้วต้องทำงานเสริมอีกเหรอ
มันก็เป็นทางเลือกอ่ะ เวลาเราแก่ตัวไปเงี้ยทั้งลูกเราทั้งครอบครัวเราอะมันก็มีอะไรให้ทำเว้ยมันไม่ลำบาก
จะไปคิดถึงอนาคตให้มันเหนื่อยทำไมวะ คนเราอะอายุไม่กี่ปีก็ตายนะเว้ยทำไมไม่ใช้ชีวิตมันคุ้มๆหน่อยวะ
ไอ้ที่แกพูดมันก็ถูกอยู่เว้ยแต่ ไอ้เรื่องความตายอ่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่อ่ะ แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ มันน่ากลัวกว่านะเว้ย แกลองคิดดีดูแล้วกัน หัดวางแผนชีวิตบ้าง เห็นใช้เงินเยอะมากในช่วงเนี้ย
ใช้ชีวิตแบบไม่วางแผน แล้วดูซิว่าเป็นยังไง
ถึงจะเริ่มช้ากว่าคนอื่น แต่ก็ดีกว่าไม่ยอมเริ่มอะไรเลย การวางแผนชีวิตไม่ใช่การไม่ใช้ชีวิต แต่เป็นการเตรียมในวันที่เราต้องเป็นเสาหลักของคนอื่น ไม่ใช่ตัวของเราเอง
ขอบคุณนะ ตัวฉันในอดีต